สวัสดีเพื่อนๆ วันนี้ยายจะพามาทำ ปลาร้าทรงเครื่องนะทุกคน เตรียมอุปกรณ์เปียกหมด ล้างผักล้างอะไร <laughs> ขั้นตอนแรกนะเพื่อนๆ แล้วก็เทกะทิลงไป เขย่าเขย่าเขย่า เขย่าเขย่าเขย่า เขย่าลงไป ยายจะใช้กระทะเพราะว่าจะได้เห็นง่ายๆนะ เดี๋ยวทำใส่กระทะเสร็จ เสร็จแล้วยายจะใส่หม้อนะทุกคน แล้วก็ น้ำปลาร้านี่ น้ำปลาร้านี่ยายยายใช้ ซื้อน้ำปลาร้าแล้วน้ำปลาร้าปลากระดีนะซื้อปลาร้าปลากระดีแล้วมาคั้นกรอง เอาก้างออกก็ใส่ลงไป ใส่ลงไป แล้วยายก็จะเติมน้ำลงไป เท่ากับตอนนี้ เป็นหางกะทินะ แล้วก็รอให้เดือดก่อนเพื่อนๆ เพื่อนๆมาดูว่ายายวันนี้จะทำอะไร เมนูนี้ วัตถุดิบค่อนข้างหลายอย่างหน่อยนะทุกคน ก็จะมีปลาร้าปลาดุก สมุนไพรก็จะมีใบมะกรูดตะไคร้หอม กระชายข่าข่าเล็กน้อยนะทุกคนส่วนหอมกระชายตะไคร้ ให้ เท่าๆกันเพื่อนๆแต่ว่าข่าอย่าใส่เยอะ ใส่เยอะเดี๋ยวกลิ่นมันจะฉิวๆนะมันจะ มันจะมาเด่นกับอย่างอื่นแล้วมันจะไม่อร่อยนะแล้วก็จะมีถั่วฝักยาว มะเขือเปราะมะเขือเปราะนี่ยายหั่นแล้วชุบเอ่อแช่น้ำเกลือไว้นะล้างแล้วหั่น ล้างแล้วหั่น หั่นแล้วก็ หั่นแช่น้ำเกลือนะทุกคนส่วนหน่อไม้ลวกนี่ยายเอาไปลวกน้ำอีกรอบนะทุกคน เขาลวกมาแล้วเราก็ล้างให้สะอาดแล้วก็ไปหั่นหั่นเสร็จแล้วก็ลวกอีกทีนึงนะเพื่อนๆยายทำแบบนั้นนะคะ แล้วก็มีกะทิเออลืมพระเอกไปแล้วมีกะทินะคะยายใช้กะทิกล่องค่ะ พอกะทิเดือดนะยายก็ ยายก็จะใส่สมุนไพรนะทุกคน ใส่ตะไคร้ ใส่หอม ใส่กระชาย ใส่ข่า ยายจะลองชิมว่าเอ้มันเค็มไหม เค็มนะทุกคน เดี๋ยวยายจะเติมน้ำลงไปหน่อย ยายจะเติมน้ำลงไปเพราะว่าเค็มนะทุกคน เดี๋ยวรอน้ำเดือดนะทุกคน พอน้ำเดือดยายก็จะใส่ปลา ตอนนี้หอมมากเลย หอมสมุนไพรมากเลย ทำ เอ่อ ทำปลาร้าทรงเครื่องเนี่ย เครื่องเยอะ ยายก็จะใส่ปลานะ ใส่ปลาลงไป น้ำเดือดแล้วก็ใส่ปลาลงไป ปลานี่ล้างขยำเกลือนะทุกคน ยายขยำเกลือนะ ขยำเกลือสองรอบ ล้างน้ำเปล่า จนเราว่าเราหมดคาวแล้วนั่นแหละ ยายก็จะใส่แค่นี้ อีกสี่ชิ้นนี่ อีกสี่ชิ้นนี่ยายจะเอาไว้แช่น้ำปลาแล้วก็ทอดให้หลานสาวกินตอนกลับจากโรงเรียนวันนี้ ฟาร์ม ฟาร์มเค็มพอดีนะเพื่อนๆ ยายก็จะใส่น้ำมะขามลงไปนะ ปลา ปลาสุกแล้วไม่ต้องกลัวคาวนะเพื่อนๆ ถ้าปลายังไม่สุกอย่าพึ่งใส่ เดี๋ยวมันจะคาว โอเค ใส่มะขามลงไปรสชาติอร่อยเลยนะทุกคน แล้วยายก็จะใส่มะเขือลงไป ถั่วฝักยาวหั่น หั่นประมาณนิ้วหนึ่งนะ ใส่ลงไป แล้วก็ หน่อไม้ลวก ล้างให้สะอาดแล้วหั่น หั่นแล้วมาลวกน้ำอีกรอบนึงนะคน รอให้ทุกอย่างสุกทุกคน กด กด เอ่อ ลงไปให้จมน้ำร้อนนะ ผักมะเขือกับ ถั่วเขียวจะได้ไม่ดำเพื่อนๆ พริกหยวกเขียว พริกชี้ฟ้าแดง ถ้าใครมีพริกเหลืองจะใส่ด้วยก็ได้นะ เป็นสามสี แต่ยายมีแค่สองสีนะทุกคน ใส่ชูรสลงไปเลย แล้วเดี๋ยวชิม ชูรสใส่มากอร่อยมาก ใส่น้อยอร่อยน้อย แกงนี้หม้อใหญ่ก็ใส่เยอะหน่อย หม้อเล็กก็ใส่น้อยหน่อยนะทุกคน เครื่องสมุนไพร เอ่อ หอม กระชาย ตะไคร้ข่า ถ้าเพื่อนๆไม่ชอบ หั่นแบบนี้ใช่ไหม มันจะเป็น มันก็จะเป็น แบบนี้นะเพื่อนๆมันก็จะเป็นแบบนี้นะ ใส่ครกตำได้เลยเพื่อนๆ ตำพอหยาบ แล้วก็เอามาทำปลาร้าทรงเครื่อง อร่อยเพื่อนๆ ตอนนี้ยายชอบแบบนี้ไง ยายเป็นคนชอบกินตะไคร้ไง ยายชอบกินตะไคร้ ยายก็เลยใส่แบบนี้เลย ขออนุญาตใช้ทัพพีเลย อื้อหือ อร่อยเวอร์วังเพื่อนๆ อร่อยจริงๆ ทีแรกยายว่าเค็มนะ จะใส่น้ำตาล พอบีบ พอใส่น้ำมะขามลงไปพอดีเลยไม่ใส่แล้วน้ำตาล ยายจะจะขอรสเปรี้ยวอีกหน่อยนะเพื่อนๆ รสชาติใช้ได้เลย ปลาดุกนี่ปลาดุกสดนะเพื่อนๆ คนไปเลยไม่ต้องกลัวเละ สีสันเป็นไงเพื่อนๆ โดนใจยายแล้ว ยายก็จะเติมหัวกะทิลงไปอีกหน่อยนะเพื่อนๆ รอเดือดอีกทีหนึ่งใช้ได้แล้วทุกคนเพราะว่าผักทุกอย่างก็สุกแล้ว ยายจะเคี่ยวผักนิดนะเพราะว่ายายก็ชอบกินผักเปื่อยๆนะ ถ้าเราเอา ผักเปื่อยความหวานของผักก็จะออกมานะแต่ถ้าใครไม่ชอบเปื่อยก็แค่นี้ก็พอได้แล้วเพื่อนๆ ยายก็ใส่ใบมะกรูดนะทุกคน โอ้ยหอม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  แล้วยายก็จะตักใส่หม้อใบนี้นะเพื่อนๆ ยายก็ไปล้างหม้อตักใส่หม้อละเดี๋ยวดูตอนตักใส่หม้อนะเพื่อนๆ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะทุกคน อันนี้ปลาดุกเดี๋ยวจะแช่น้ำปลาไว้ทอดให้เจ้าตัวเล็กกินนะเพื่อนๆมากินข้าวด้วยกันจ้า